จริงๆสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องมี ทัศนคติหรือเชื่อนะครับว่าเราจะรวยได้ ถ้าคุณเคยฟังชาลีมังเกอร์หรือวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยเขาสัมภาษณ์ในไหนครั้งเขาบอกเขาไม่เคยสงสัยเลยนะว่าเขาจะไม่รวยอะไรเงี้ยเขาคิดอยู่แล้วว่าเขาจะรวย ผมเชื่อว่าอีก10 กว่าปีข้างหน้าเนี่ยตลาดทุนไทยยังมีโอกาส ตลาดหุ้นโลกก็ยังมีโอกาส แต่เราต้องหาตัวเลขมายึดมั่นก่อนนะครับ ผมเคยคุยกับพี่ท่านหนึ่งที่เป็นเซียนหุ้นรุ่นก่อนนะครับเขาลงทุนแค่ 50,000 บาทจนเป็นเงินหลายพันล้านเนี่ยเพราะความเชื่อว่าตลาดทุนน่ะในระยะยาวมันจะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะครับ การถือหุ้นเนี่ยมันเป็นเกมแห่งการวัดความเชื่อ ถ้าคุณไม่เชื่อหรือคุณมีความลังเลแม้แต่นิดเดียวเนี่ยในจุดต่ำสุดของตลาด ในจุดต่ำสุดที่มันกดราคาหุ้นที่เราถืออยู่ลงไปเนี่ยคุณจะเกิดความไม่มั่นใจแล้วคุณจะไม่ได้กำไรจากมันอ่ะทั้งวอร์เรน บัฟเฟตกับชาลีมังเกอร์เนี่ยมองดูแล้วเหมือนชีวิตเขาโชคดีเพราะเราเล่าให้มันสั้น จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ทุกๆ ครั้งทุกๆการตัดสินใจมันเริ่มมาจากทัศนคติที่ถูกต้อง เขาเชื่อก่อนว่าโอกาสมีอยู่
หลายๆคนทราบนะครับว่าพี่มี่เนี่ยโหเป็นคนที่ปั้นพอร์ตมาแต่แรกเนี่ยนะครับตั้งแต่เล็กจนแบบโตมากเนี่ยครับในระยะที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนนะครับไม่เชื่อว่าจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ครับพี่มี่เพราะว่าหลายคนจะคิดว่าโอ้โหพี่มี่ต้องแบบ ทั้งศึกษามาดีทั้งโชคดีทั้งหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยคือเขาไม่คิดว่าตัวเองทำได้เนี่ยแต่พี่มี่มีอะไรอยากจะฝากข้อคิดหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้นักลงทุนรุ่นหลังช่วงนี้ไหมครับที่เพิ่งเข้าตลาดมาเนี่ยที่ว่าวันหนึ่งเขาจะทำยังไงดีถึงจะสามารถสร้างพอร์ตที่เติบโตได้อย่างพี่มี่อะครับ
จริงๆสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องมี ทัศนคติหรือเชื่อนะครับว่าเราจะรวยได้ ถ้าคุณเคยฟังชาลีมังเกอร์หรือวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ย เขาสัมภาษณ์ในไหนครั้งเขาบอกเขาไม่เคยสงสัยเลยนะ ว่าเขาจะไม่รวยอะไรเงี้ยเขาคิดอยู่แล้วว่าเขาจะรวยนะครับ ผมเล่าถึงชาลีมังเกอร์แล้วกันเพราะจริงๆเป็นคนที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ จริงๆชาลีมังเกอร์เนี่ยเข้าใจว่าครั้งแรกๆของการลงทุนเนี่ยมีคนโทรมาเสนอขายหุ้นตัวหนึ่งชื่อ Belt Road Oil มั้งเป็นบริษัท พลังงานที่แคลิฟอร์เนียเนาะก็เสนอขายเขา300 หุ้นที่ 1,115 เหรียญ ก็เป็นเงินประมาณสัก 30,000 กว่า 35,000 เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ชาลีมังเกอร์ก็เข้าใจการลงทุนแล้วไปศึกษาดูก็รู้แหละว่ามันเทรดที่อาจจะ liquidation value สัก 10-15% ก็เลยซื้อไปตอนที่ซื้อเดี๋ยวผมเล่าก่อนนะก็มีคนมาบอกว่าเจ้าของบริษัทเป็นคนขี้เมานะกินเหล้าทุกวันเลย ชาลีมังเกอร์บอกเอ้ยแต่ว่าบ่อน้ำมันมันไม่ได้กินเหล้าเว้ยบ่อน้ำมันมันไม่ได้ขี้เมาไปทำการบ้านมาแล้วบ่อน้ำมันเนี้ยมี
อืม
value ไอ้เจ้าของขี้เมาก็ส่วนนะเจ้าของขี้เมาสักพักหนึ่งมี อีก 12,000 หุ้นนะครับ ไอ้ไม่ใช่ 1,200 หุ้นเขาซื้อไปแล้ว300 หุ้นเนาะ 1,200 หุ้นราคาเดียวกันเลยโบรกเกอร์บอกเฮ้ยมีคนไม่เอาคุณจะเอาไหมแต่ชาลีมังเกอร์หาเงินไม่ได้จริงอาจจะติดขัดนู่นนี่นั่นตอนนั้นเขายังเล็กๆนะเขามีเงินแค่ 30,000 กว่าเหรียญเขาก็เลยบอกเออไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป 1,200 กว่าหุ้นนะไม่เอาเอาแค่300 หุ้น ผ่านมาอีก2 ปีนะครับบริษัทน้ำมันเนี้ย ก็ถูกซื้อ จริงๆ Market Cap ตอนนั้นมันอยู่ที่110 กว่าเหรียญ110 กว่าล้านเหรียญนะครับ2 ปีถัดมาหลังจากที่ชาลีมังเกอร์ลงทุนเนี่ย เชลก็มาเทคโอเวอร์บริษัทนี้ไป 3,600 billion ชาลีมังเกอร์กำไร 30 เท่า โดยประมาณกลายเป็น1 ล้านเหรียญจาก 30,000 กว่าเหรียญ แล้วเขาเอา1 ล้านเหรียญน่ะใส่ทั้งหมดไปใน Berkshire Hathaway ที่ราคา300 เหรียญ
อืม
วันนี้ Berkshire Hathaway อยู่ที่ 525,400 เหรียญมั้ง หรือพูดง่ายๆคือมันโตขึ้นมาอีกประมาณทั้งหมดตลอดกระบวนการนี้เป็นหลายหมื่นเท่านะครับทำให้ชาลีมังเกอร์เนี่ยตอนนี้มี net worth อยู่ที่ประมาณ 2.2 billion และประมาณ 2,000 billion เนี่ยมาจากเงินก้อนนี้ที่เขาลงไปในครั้งแรกคุณอาจจะบอกเขาโชคดีก็ได้นะแต่ผมว่าเขาคิดอย่างถี่ถ้วนมาแล้วเขายังบ่นขำๆเลยว่าจริงๆวันนั้นนะ ถ้าเกิดมี 1,200 หุ้นตรงนั้นนะแล้วเขาทำแบบเดียวกันนะเขาได้เงินอีก 6,000 billion ถึง 7,000 billion นะ คือ
อืม
มันต้องเชื่อก่อนผมว่าคนทั้งวอร์เรน บัฟเฟตต์กับชาลีมังเกอร์เนี่ยมองดูแล้วเหมือนชีวิตเขาโชคดีเพราะเราเล่าให้มันสั้น เราเล่าว่าเขาซื้อนี่มาเขาได้30เด้งเขามาใส่ Berkshire Hathaway แล้วมันก็ได้อีก หลายพันเด้งสรุปก็เลยเหมือนเขาก็รวยแบบงงๆจริงๆมันไม่ใช่นะครับทุกๆครั้งทุกๆการตัดสินใจมันเริ่มมาจากทัศนคติที่ถูกต้องเขาเชื่อก่อนว่าโอกาสมีอยู่ถ้าเราไม่เชื่อเราไม่แน่ใจนะคุณคริส
อืม
การถือหุ้นเนี่ย มันเป็นเกมแห่งการวัดความเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อหรือคุณมีความลังเลแม้แต่นิดเดียวเนี่ยในจุดต่ำสุดของตลาดในจุดต่ำสุดที่มันกดราคาหุ้นที่เราถืออยู่ลงไปเนี่ย คุณจะเกิดความไม่มั่นใจแล้วคุณจะไม่ได้กำไรจากมันอ่ะมันจะมีวิธีอะไรบางอย่างที่เอาคุณออกไปจากโอกาสเนี้ยแล้วตอนจบคุณก็จะเห็นว่าหุ้นตัวนี้มันไปไกลจริงๆด้วยแต่เราไม่ได้เปลี่ยนชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นจริง มันต้องเริ่มที่ความเชื่อเริ่มที่การทำงานหนักเริ่มที่ความมุ่งมั่นนะครับ ผมก็ตอบแทนไม่ได้ว่าเราจะสร้างพอร์ตเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าอีก10 กว่าปีข้างหน้าเนี่ยตลาดทุนไทยยังมีโอกาสตลาดหุ้นโลกก็ยังมีโอกาส แต่เราต้องหาตัวเลขมายึดมั่นก่อนนะครับผมเคยคุยกับพี่ท่านหนึ่งที่เป็นเซียนหุ้น รุ่นก่อนนะครับเขาลงทุนแค่ 50,000 บาทจนเป็นเงินหลายพันล้านเนี่ย เพราะความเชื่อว่าตลาดทุนน่ะในระยะยาวมันจะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะครับ ผมก็พยายามเอาแนวคิดนั้นมาวันนี้ปีนี้ผม40กว่าผมก็อาจจะลงทุนอีก12ปีจน60แล้วก็อาจจะเกษียณผมก็พยายามมองหาว่ามันมีตัวเลขอะไรให้ผมยึดมั่งว่าใน12ปีข้างหน้าเนี่ยการลงทุนหรือการอยู่ในตลาดไทยของผมมันยัง make sense และการลงทุนในตลาดจีนผมมองอีก22ปีนะครับวิธีมองผมคือผมก็มองแล้วว่าไอ้ population หรือจำนวนบัญชีที่เปิด อยู่ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ 3.6 ล้านบัญชีมั้ง active อยู่ 5-6 แสนอะไรประมาณนี้ จริงๆตัวเลขนี้ต่ำมากนะครับเทียบกับ population ประเทศไทยอยู่ที่ 5% เนี่ยสิงคโปร์อยู่ 6-70 มั้งอเมริกาอยู่ 5-60 อะไรเงี้ยของเราผมเชื่อว่าอีก10กว่าปีข้างหน้ามันไปที่ double คือ 10% น่ะมันมีความเป็นไปได้ในความคิดผมนะครับ ถ้าเราไป search Google ดูว่าจำนวนเงินที่ฝากแบงก์อยู่ตอนนี้ถ้าไปดูของธนาคารประเทศไทยมีอยู่เท่าไหร่ก็มีตัวเลขอยู่สักประมาณ 15.7 billion trillion 15.7 ล้านล้านบาทนะครับ ถามว่าคนที่ฝากเงินไซส์ขนาด 15.7 ล้านล้านบาทคือใคร ผมว่าก็น่าจะเป็น baby boomer ผมไม่รู้คนที่แม่งกินดอกน้อยๆแต่ก็ยอมฝากแบงก์ไว้อะอีก10กว่าปีข้างหน้าคนกลุ่มนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขา transfer wealth ทั้งหมดไปที่ Gen Y เป็นการให้มรดกเตรียมตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณว่า Gen Y จะฝากแบงก์กินดอกเบี้ยต่ำกว่า 2% เปอร์เซ็นต์หนึ่งหรือครึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมผมไม่แน่ใจถ้าเขาไม่เอาไปฝากแบงก์เขาจะไปทำอะไรเราก็ต้องค่อยๆมองผมก็มองเห็นว่าเฮ้ยจำนวน Account ก็ยังมีสิทธิ์ double จำนวนเงินที่อยู่ในระบบซึ่งเป็น liquidity ก็มีสิทธิ์จะเข้ามาเยอะ ตลาดทุนกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนแหละเรารู้ว่าโอเคมันก็มีเรื่องไม่ดีมาเยอะแต่ตลาดก็รู้แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติมันมีการเมืองใหม่ๆขึ้นมาเหมือนกับญี่ปุ่นเนี่ยมีคนที่พยายามจะปรับ
อืม
policy ที่ทำให้เราเนี่ยเข้ากับโลกยุคใหม่ได้ดีขึ้นเนี่ย
อืม
ไอ้เงินก้อนนี้กับจำนวนคนเปิดบัญชีที่อาจจะยังมี upside จากคนใหม่ๆเข้ามาเล่นนะครับเข้ามาเปิดบัญชีเนี่ย ทั้งหมดพวกนี้มันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยในระยะยาวมันต้องเชื่อก่อนเนาะผมว่าเชื่อของผมอย่างนี้ว่าเสี่ยป๋องเคยบอกผมว่า
อืม
3,000 จุดอ่ะผมหาเหตุผลพวกนี้แล้วผมเชื่อว่าอีก10กว่าปีมันคงอาจจะเห็นนะแต่ถ้ามันเห็นมันก็โอเคมันก็เป็นจุดเกษียณที่ผมน่าจะ
อืม
perfect เพราะผมไม่ได้โลภมากไง60 ผมก็พอแล้วคือใครจะไปตรงไหนผมไม่รู้ผมก็อวยพรให้ทุกคนไปได้นะแต่สำหรับผมอะผมก็ใช้เงินไม่ค่อยเยอะคุณคิดผมก็แค่
ครับ ครับ
เราก็รู้ว่าสมองเรามีประมาณไหนถ้าเรา60แล้วเราต้อง manage ชีวิตใหม่ละอาจจะกันออกมาเป็น
อืม
property เป็นอะไรที่มัน มั่นคงขึ้นแล้วก็อยู่ในหุ้นที่เสี่ยงน้อยลงกินยิวมากขึ้นเพราะว่าชีวิตมันก็มี limit เนาะมันทำเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไปได้แบบไร้ limit แต่สำคัญที่สุดอยากฝากไว้ก็คือคุณต้องเชื่อก่อนมันเหมือนรักแท้ ถ้าคุณไม่เชื่อว่ามีรักแท้นะคุณหาแฟนยังไงก็ไม่ได้เพราะใจคุณจะคิดเดี๋ยวมันต้องเลิกกับเราเดี๋ยวมันต้องหลอกเราเดี๋ยวมันคือเราต้องเชื่อก่อนว่ามันมีจริงถ้าเราเชื่อโอกาสเจอมันมีเหมือนกันครับวันนี้คุณบอกคุณเชื่อว่าคุณจะสร้างพอร์ตในตลาดหุ้นได้ผมบอกให้ว่าในรายการเราสมมติตอนนี้มีคนฟังอยู่สัก
ครับ ครับ
10,000 คนมันก็ไม่มีทางหรอกที่10,000 คนมันจะสร้างความเชื่อในระดับนั้นและทุกคนร่ำรวยได้หมดถูกไหมครับอาจจะได้แค่
อืม
9,999 คนอะไรเงี้ย เพราะว่าคนชมรายการเรามันเป็นคุณภาพไงมันเป็นแบบ tier บน คือถ้าฟังแล้วเรามุ่งมั่นเราตั้งใจอย่างน้อยมันดีกว่าเดิมก็พอแล้ว
อืม
คือสมมุติ
ครับ
ถ้าคุณไม่ได้มุ่งมั่นมาทำแบบนี้ตอนเกษียณคุณมีเงิน2 ล้านถ้าคุณมาทำแบบนี้ตอนเกษียณคุณมี10 ล้านก็ why not อะครับ
อืม
ชีวิตมันก็ดีขึ้นอยู่ดีครับผม
ขอบคุณพี่มี่ครับผมขออนุญาตต่อเวลานิดนึงครับเกินเวลาพี่มี่แล้วแต่มี2 point ที่ผมอยากถามพี่มี่ครับคืออย่างแรกเลยเหมือนกับว่าจุดที่เมื่อกี้พี่มี่บอกว่า เงินกำลังจากที่ถ่ายทอดมรดกมาสู่คนรุ่นหลังเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าในสมัยก่อนอาจจะมาจากพันธบัตรหรือคนที่ฝากดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยแต่คนรุ่นหลังกำลังจะเข้ามาลงทุนเนี่ยจริงๆการที่พวกเราทุกคนที่ฟังรายการนี้อยู่อะครับพี่มี่เราเริ่มรู้จักการลงทุนแล้วเนี่ยนะครับเรามี เรียกว่า advantage เรานำหน้าคนรุ่นหลังที่ยังไม่ได้รับมรดกแล้วจะมาเข้ามาลงทุนนี้อีกใช่ไหมครับการที่เราเข้ามาตลาดก่อนเนี่ย อันนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นจุด เป็น advantage ขนาดไหนครับพี่มี่ครับของเราที่เรามีอยู่นี้เราเริ่มลงทุนแล้วแล้วเงินเหล่านั้นยังไม่ไหลเข้ามา
ผมว่ามันเป็น advantage ที่ใหญ่นะครับนี่เรายังไม่พูดถึงว่าทุกๆคนก็แต่ละเดือนก็มี generate income เยอะแยะและ income เราก็แบ่งบางส่วนมาออมเนาะพวกนี้จริงๆแล้วมองให้เป็นโอกาสมันก็เป็นโอกาสแต่ถ้าเราจะมองให้มันหดหู่มันก็หดหู่เนาะผมว่าทำมาหลายอาชีพตั้งแต่เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรหลายอย่างผมว่านักธุรกิจเป็นคนที่ต้องมีมุมมองเชิงบวกถึงจะสำเร็จได้นะครับ นักเศรษฐศาสตร์อาจจะต้องมองลบๆหน่อยนักลงทุนคุณต้องพยายามมองให้มันตรงกับความเป็นจริงนะครับคุณมองบวกมากก็ไม่ได้มองลบมากก็ไม่ได้วันนี้เราเห็นข้อเท็จจริงแล้วแหละว่าเฮ้ยมันมีแหละมันมีอัพไซด์จากคนที่ยังเปิดบัญชีไม่ครบคุณเห็นแล้วว่าบัญชีคริปโตแม่งเยอะกว่าบัญชีหุ้นอ่ะคุณจะบอกว่าเอ้ยเมืองไทยจะไปเทียบสถิติกับเมืองนอกไม่ได้หรอกเขาอาจจะไม่ชอบลงทุนหุ้นผมว่าก็ต้องคิดมีประเด็นให้คิดเหมือนบอกคนไทยอ่านหนังสือไม่เท่าคนต่างประเทศหรอกเอ้ยข้อมูลนี้จริงนะเพราะคนไทยนิสัยเราไม่ได้ชอบการอ่านเราชอบการเสพสื่อวิธีอื่นเราชอบความบันเทิงรูปแบบอื่นแต่ถ้าบอกว่าโอ้โหคนไทยไม่ชอบหรอกตลาดหุ้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่าจำนวนคนแทงหวยในประเทศไทยมีเท่าไหร่ 70-80% นะผมว่าอาจจะแทงกัน 100% ไม่แน่ใจฝากกันไปแทงอีกแต่เขาไม่รู้ไปเก็บตัวเลขกันยังไง คนกลุ่มนี้จริงๆจาก เขาลงทุนในหวยก็คือเพื่อหวังว่าเขาจะถูกเพื่อจะชีวิตดีขึ้นใช่ไหมถ้าเขาค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วมาลงทุนในหุ้นผ่านกองทุนรวมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆมันพอจะมองเห็นว่าตัวเลขวันนี้ที่ 5% ของจำนวนบัญชีของ population เนี่ยขยับไปเป็น 10% หรือ 15% เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเกินเลยนะในความคิดผมนะหรือเรื่องเวลว่า15 trillion มันจะเข้ามาตลาดทุนจากตรงนั้นสัก 10% เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่ามัน มันมากเกินไปนะผมไม่ได้ขอทั้งหมดนะผมขอแค่ 10% ของเงินออมก้อนนั้นที่ว่ามี เด็กรุ่นใหม่ที่เข้าใจตลาดทุนแล้วเขา move เงินก้อนนั้น มาลงทุนใน dividend ที่ดีกว่าในโอกาสทางธุรกิจที่แข็งแรงกว่า รวมถึงธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนะครับไม่ได้สร้างขึ้นใหม่ได้ทุกวัน คุณคิดนึกออกไหมครับเดี๋ยวถ้าเกิด ตลาดไทยเราเข้มงวดในการเข้าตลาดไอ้ธุรกิจใหม่ๆ supply มันก็จะเพิ่มได้ยากถูกไหมไอ้ตัวหุ้นดีๆมันก็จะมีอยู่จำกัดเพราะนั้นการเทรด valuation ในระยะยาวมันก็มีโอกาสที่จะได้รับการ re-rate ครับผม
ครับขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายต่อเนื่องเมื่อกี้ครับพี่มี่อันสุดท้ายคือ แล้วเมื่อกี้พี่มี่พูดถึงเรื่องหวยอย่างเงี้ยครับหรือว่าการลงทุนเสี่ยงๆเนี่ย
ครับ
คือผมพยายามจะมองในมุมเขานะพี่มี่ถ้าแนะนำเด็กรุ่นใหม่หรือคนที่ยังทุนไม่เยอะเนี่ยพี่มี่ เขาอาจจะมองว่าเขาไม่สามารถใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นได้เพราะว่าทุนเขายังน้อยอยู่ถ้าเขาต้องรอการลงทุนที่เป็นดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเขาเลยไปลองอะไรที่มันเสี่ยงก่อนเพื่อหวังว่าถ้าเกิดเขาได้ทุนก้อนหนึ่งมาเขาอาจจะค่อยๆมาลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงน้อยลงแล้วค่อยๆ compound พี่มี่แนะนำนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ยังอาจจะทุนไม่เยอะอย่างไรครับว่าเราควรจะไปลองอย่างนั้นไหมหรือไม่ต้องไปลองมาหรอกแล้วก็ให้หันมาลงทุนในหุ้นในสิ่งที่มันค่อยๆ compound เลยทันทีต่อให้เราจะทุนน้อยก็ตามครับยังไงดีครับพี่มี่
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อว่าเสี่ยงแล้วมันจะชนะเนี่ยจริงๆมันมีแนวคิดที่ค่อนข้างจะ bias มากว่าเราจะโชคดีเนาะเราจะเป็นคนนั้นจริงๆผมว่าทำแบบชาลีมังเกอร์ที่เห็นไหมครับว่าเขาเริ่มต้นจากทุนแค่ประมาณ 30,000 กว่าเหรียญเนาะ เขาทำเลือกเฟ้นและหาโอกาสในการลงทุนที่ดีเนี่ยแค่ไม่กี่ครั้ง แล้วก็เดิมพันด้วยเงินที่ก้อนใหญ่แล้วก็ขยันทำงานมากขึ้นดูไข่ในตะกร้าตัวเองให้ละเอียดว่าสิ่งที่เราถือเนี่ยมันถูกต้องจริงๆแล้วลดข้อผิดพลาดในการลงทุนให้ได้เนี่ยจริงๆมันเร็วนะครับการลงทุนนี่คือมันเร็วมากถ้าเกิดคุณ สร้างโอกาสแล้วไม่ขาดทุนเนี่ยแต่จริงๆเวลาที่เราคิดว่าเราจะเร็วโดยการไปเล่นอะไรที่เสี่ยงๆเนี่ยคุณต้องวัดดวงพอสมควรอ่ะคุณต้องเสี่ยงเจอกันติดกันทั้ง10 ครั้งคุณถึงจะเปลี่ยนสเกลหรือเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ยแล้วถ้าพลาดครั้งเดียวมันเหลือศูนย์เนี่ยโอ้โหมันเป็นเกมที่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องดูออไดขนาดนั้นหรือเปล่าซึ่งผมว่าจริงๆหลายๆคนก็ไม่ได้ลำบากถึงขั้นนั้นอ่ะจริงๆเราช้าหน่อยก็ได้จริงๆถ้าเรามาจากคนรากหญ้าอยู่แล้วนะเราก็กินข้าวแกงอร่อยอยู่แล้วเนาะจริงๆการจะรวยช้ารวยเร็วเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นประเด็นมากนะมันก็มีหลากหลายความเชื่อหลากหลายความคิดที่บอกว่ารวยก่อนดีกว่ารวยก่อนเร็วกว่าอะไรแล้วมันก็จะมีรูปแบบของยูทูบเบอร์ที่ขับซุปเปอร์คาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าพวกเนี้ย เราบางทีเราเห็น ชีวิตเขาไม่ยาวพอนะครับถ้าเราไปเห็นในต่างประเทศเราจะเห็นว่าการใช้ชีวิตฟู่ฟ้าหรือรวยเร็วอะไรอย่างเงี้ยบางทีการรวยช้าแต่มั่นคงเนี่ย มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ความมั่นคงได้ดีกว่าอย่างผมว่าผมจะยึดหลัก3ข้อการลงทุนของผมก็ต้องมีกำไร นะครับข้อ2เนี่ยต้องปลอดภัยและข้อ3ผมต้องสบายใจและมีความสุขถ้ามันไม่ตอบโจทย์3ข้อนี้ผมอาจจะเลือกตัดสินใจไม่ลงทุนเช่นถ้าคุณบอกคริปโตเคอเรนซีเหรียญเนี้ยมันจะขึ้นผมว่าเฮ้ยมันอาจจะกำไร แต่ผมฟังดูแล้วเฮ้ยแม่งไม่ค่อยปลอดภัยผมอาจจะไม่เอานึกออกไหมครับไม่ได้บอกมันจะไม่ขึ้นนะผมบอกผมไม่รู้ดูแล้วมันก็มีสิทธิ์จะขึ้นฟังแล้วก็เข้าท่าแต่มันดูไม่ปลอดภัยหรือบางทีมันอาจจะปลอดภัยระดับหนึ่งเพราะเราใส่เงินไปน้อยแต่พอเราทรงไปเสร็จเราไม่มีความสุขเรานอนไม่หลับลุกขึ้นมาฉี่ตอนตี
ครับ อืม
2เราเห็นมันลงเรานอนไม่หลับแล้วเสียสุขภาพจิตแล้วผมก็อาจจะค่อยๆตัดอะไรที่มันเหมือนว่าทำให้เราไม่มีความสุขออกไปเพราะจริงๆชีวิตคนเราก็ไม่ยาวนะครับมันก็ต้องตอบโจทย์ทั้งมีกำไรปลอดภัยแล้วก็มีความสุขยกเว้นว่ามณีแดงของปตท.จะมาอะไรเงี้ยโอเคถ้าเราอยู่ยืนยาวได้เป็น100 ปีก็มาปรับกลยุทธ์กันใหม่
ขอบคุณพี่มี่ครับก็เป็นข้อคิดสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกคนนะครับที่อาจจะคิดจะรีบนะครับถ้าอย่าคิดว่าทุกคนโชคดีนะพี่มี่ก็ยังย้ำว่ายังไงคือการลงทุนที่ไม่เสี่ยงนะครับแล้วก็กำไรปลอดภัยสบายใจเป็นแนวคิดพี่มี่นะครับก็ ค่อยๆ compound wealth กันนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณพี่มี่มากนะครับ